เรียบร้อยพี่ ห้าแสนแปด สภาพนะสวยงามมาก
หาง่ายขนาดนั้นเลยวะไอ้เน็ต
แน่นอนสิพี่ พี่ไว้ใจผมเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป
แกนี่ใช้ได้นะไอ้เน็ต เอาคันนี้เลย
เอาคันนี้เลยห้าแสนแปดใช่ไหม
ห้าแสนแปดแล้วผมพุ่งหัว คันนี้ หกแสนห้าเว้ย
ปอกแปด สวยงาม ต่อเด้อต่อเด้อ
มาดิ ชัวร์อยู่
นี่ต้องปอกนะ มา บอกเก้าสองเด้ง
เฮ้ยไม่ใช่ไรเน็ต ป๊อปทุกตาอะไรมาทำไพ่เปล่าเนี่ย
โอ้พี่ทำพงทำไพ่อะไรกัน ของแบบเนี้ย มันขึ้นอยู่ที่ดวงพี่
เฮียครับ รถตู้ที่เฮียให้ผมไปดูให้ ราคาอยู่ที่หกแสนแปดครับเฮีย
รถอะไรตั้งหกแสนแปด
พนักงานมันเยอะขึ้นอ่ะ ก็เลย จะซื้อรถตู้สักคัน หกแสนแปด ราคานี้ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ แล้วสภาพรถเป็นไงบ้าง
สภาพรถโอเคครับเฮีย ห้องเครื่องดีมากครับ
โอเค ผม งั้นบอกเขาว่าจองเลย
เฮ้ยพี่ พี่จะซื้อรถทำไมไม่คุยกับผมอ่ะ นี่ผมมีเพื่อนขายรถอยู่พอดีเลยนะพี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอ้ย กูนี่เองนะ เออคือพี่กูอยากได้รถตู้สักคันว่ะ วันนั้นกูเห็นมึงโพสต์ รถคันนั้นราคาเท่าไหร่วะ อ๋อห้าแสนแปด โอเคได้ได้งั้น พรุ่งนี้กูพาพี่เชยกูไปดูนะ โอเคโอเคงั้นเจอกัน เรียบร้อยพี่ ห้าแสนแปด สภาพนะสวยงามมาก เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาพี่ไปดู
หาง่ายขนาดนั้นเลยวะไอ้เน็ต
แน่นอนสิพี่ผมก็บอกพี่แล้วไงว่าเพื่อนผมอ่ะเขาขายรถอยู่ พี่ไว้ใจผมเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป
โอเคตามนี้
มามามา
หง
ครับ
บอกเจ้านั้นเลยนะ แคนเซิลไปก่อน ยังไม่ต้องจอง
ครับเฮีย
ต่อไปต่อไป
ส่งช้าหน่อย
โอเคแล้วพี่ข้างในสวยเลยเมื่อกี้ผมเช็คดูละ ข้างนอกก็ตามสภาพเลย
แกนี่ใช้ได้นะไอ้เน็ต งั้นก็ เอาคันนี้เลย
โอเคได้ยินไหมเอาคันนี้เลย ห้าแสนแปดใช่ไหม
ห้าแสนแปดแล้วของพวกมึงวะ คันนี้ หกแสนห้าเว้ย
หมายความว่าไงอ่ะ เมื่อคืนเราตกลงกันที่ห้าแสนแปดไม่ใช่เหรอ
ห้าแสนแปดมันราคาของเมื่อคืน วันนี้ราคามันเปลี่ยน ช่วยไม่ได้ ใช้พวกแกไม่หมดมาจำวะ และอีกอย่างเนี่ย รุ่นนี้กำลังมาแรงด้วย ถ้าวันนี้หกแสนห้าไม่เอาไป ดีไม่ดี พรุ่งนี้ราคาจะไม่ใช่ตรงนี้ละ อาจจะพุ่งเป็น เจ็ดแปดแสนแล้วก็ได้
เฮ้ย มานี่ดิ
อะไรของมึงวะ
ทำไมราคาแพงขึ้นวะ
เอ้า กูต้องเผื่อหาค่าส่วนแบ่งมึงไง หรือไม่เอา
เอาดิวะ แต่นี่มันแพงเกินไปอ่ะ ให้กูแค่นี้ มึงไปลบอีกสองหมื่นไป ไปนะ
เออ
เออพี่พิง ผมต้องขอโทษนะครับ ผมลืมบอกพี่ไปว่าต้องจ่ายค่ามัดจำก่อนอ่ะ
ไม่ต้องเถียงกันละ หกแสนสามเอาไปเลย ลดสุดๆแล้วนะ ถ้าเป็นคนอื่น คงไม่ได้ราคาเนี้ย
หกแสนสามใช่ไหม หกแสนสาม โอเค เอาคันนี้เลย แต่ว่าไอ้เน็ต วันนี้พี่เอาตังค์มาไม่ครบว่ะ เตรียมตังค์มาแค่ห้าแสนแปด ขาดอีกห้าหมื่น แกช่วยออกให้พี่หน่อยนะ เดี๋ยวถ้ากลับบริษัทแล้ว พี่เอาคืนให้แก
ได้ครับพี่
เชิญ
อ้าวเน็ต มาแล้วเหรอ มีเรื่องอะไรเปล่า
พี่ผิง เงินห้าหมื่น ที่พี่ให้ผมออกให้ก่อนอ่ะคือ
อ๋อ เงินนั้นใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่มี เดี๋ยวไว้ พี่มีแล้วก็ให้แกนะ
อะไรนะพี่ พี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอกลับมาจะคืนให้ผมอ่ะ ทำไมพี่เป็นคนแบบเนี้ยไม่รักษาคำพูดเลย
ใช่เนาะ ทำไมพี่เป็นคนไม่รักษาคำพูดเลย ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย พี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เออแล้วเน็ต มึงรู้จักพี่มากี่ปีแล้ววะ
เกือบห้าปีแล้วครับ
ห้าปี แล้ว นี่พ่อแม่แกสบายดีไหม
สบายดี
สบายดีใช่ไหม แล้ว ที่บ้านมีเรื่องเดือดร้อนการเงินไหมรีบใช้เงินหรือเปล่า
ก็ไม่นะ
โอเค พี่เข้าใจแล้ว
ทำไมราคาแพงขึ้นวะ
เอ้า กูต้องเผื่อหาค่าส่วนแบ่งให้มึงไง หรือไม่เอา
เอาดิวะ แต่อันนี้มันแพงเกินไปอ่ะ ให้กูแค่นี้ มึงไปลดอีกสองหมื่นไป
เงินทองนี่มันทำให้คนเปลี่ยนจริงๆเนาะ ห้าปีที่รู้จักกันมา มึงมองเงิน ดีกว่าความสัมพันธ์ของเรา งั้นต่อไป มึงก็ไปอยู่กับเงินเลยนะ